สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดลำปาง ก็พามาสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของ นักท่องเที่ยวเนาะก็คือกาดกองต้านะคะ แต่ว่าครั้งนี้เราจะพามากินกินกินแล้วก็กินอย่างเดียว อันนี้พาแวะมาดูก่อนว่า ร้านคาเฟ่ที่เราชอบมากๆ ชื่อว่าร้าน Papa Craft ค่ะ เป็นร้านคาเฟ่ที่มีของคราฟต์ขาย แล้วก็ มีเครื่องดื่มให้ด้วย ไม่รู้ว่าปิดหรือยัง ปิดหรือยังยังไม่ปิด ทุกคนยังไม่ปิด โชคดีมาก Papa Craft นะคะ และที่ Papa Craft นี้ค่ะ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับกาดกองต้าเลย เขาเป็นแกลเลอรี่กึ่งคาเฟ่แล้วก็ทำเครื่องประดับหนังคราฟต์อยู่ภายในบริเวณร้านด้วย แล้วเขาไม่ธรรมดานะ เพราะว่างานคราฟต์ของเขาเนี่ยได้ไปจัดแสดงในงานแสดงสินค้าแฮนด์เมดนานาชาติของประเทศเกาหลีในปี 2019 ด้วย บรรยากาศดีมากทุกคน ติดริมน้ำครับ อ้อ ลืมบอกไปค่ะว่าวันนี้พิเศษนิดนึง เพราะว่าเมย์ชวนคนที่บ้านมาเที่ยวด้วยกัน เพราะว่ากาดกองต้าจะเปิดในช่วงเย็นถึงค่ำของวันเสาร์อาทิตย์เนาะ ส่วนทริปนี้ก็อาจจะได้เจอทั้งเพื่อนร่วมงานของเมย์แล้วก็คนที่บ้านของเมย์ด้วยค่ะ อ่ะ เรากลับกันมาที่ Papa Craft ก่อน วันนี้เมนูที่สั่งเนี่ยมี 3 อย่างเลยค่ะ ของเมย์เป็นนี่เลยชาเย็นของโปรดของเมย์เลย เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับบิสกิต 2 ชิ้นนะคะ ถ้าเป็นแก้ว Take away เนี่ยก็จะคิดเพิ่ม 5 บาทค่ะ จะได้เป็นแบบนี้เลย ส่วนอันนี้เป็นคาปูชิโน่ร้อน แล้วก็ที่เด็ดเลยค่ะ ต้องแก้วนี้ ทุกคนสิ่งนี้ อร่อยมากๆ อร่อยมากๆ ลองมากินนะคะ ชื่ออะไรนะ Berry Bloom Berry Bloom ลองมากินนะจ๊ะ ใช่ จะหมดแก้วแล้วแป๊บเดียว แก้วเขาก็สวยนะเนี่ย <laughs> เคยได้ยินกันไหมคะว่าเมนูที่คนอื่นสั่งอะมักจะอร่อยกว่าเสมอ แต่ว่าอร่อยจริงๆนะอันเนี้ยอร่อยมาก อยากให้มาลองกันที่นี่เลยค่ะ ที่ Papa Craft ต่อจากคาเฟ่แล้วก็เป็นกาดกองต้าค่ะ จริงๆที่มาวันนี้เนี่ยเมย์มีเป้าหมายอยู่ 3 อย่าง นั่นก็คือ 1 เป็นขนมที่คล้ายๆกับขนมถ้วย เมย์ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าต้องไปติดตามดูในคลิปเนาะ คือเขาจะวางเรียงกันเยอะๆ แล้วเราก็จะไปนั่งแกะกินกันตรงนั้นเลย ส่วนอันที่2เนี่ยคือไข่ออนเซ็นน้ำพุร้อนแจ้ซ้อน ส่วนอย่างสุดท้ายเป็นของโปรดเมย์เลยค่ะ จิ้นเกลือ หรือว่าเมย์มักจะเรียกติดปากตั้งแต่เด็กๆแล้วอะว่าอันเนี้ยคือจิ้นแดง <laughs> เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันเนี้ยจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้าง แต่ว่าก่อนอื่น โอ้ เอาอีกแล้วค่ะ ดูนี่ซะก่อน เอาล่ะทุกคนดูเมฆ คุณคิดว่า ดิฉันจะรอดจากสถานการณ์นี้ หรือไม่ <laughs> มาลุ้นกัน เมี่ยงคำครับ สั่งไป3ไม้เลย
นี่ไงขนมเนี่ย
ใช่แหละ มีเจ้าอื่นอีกไหมอะ กินไหม
ได้นะ
อันนี้ขนมถ้วยทุกคน ใช่ไหม ขนมถ้วย ขนมอะไรอะ ข้าวปั้นโบราณ เอาชุดหนึ่งเจ้า เอาชุดหนึ่งค่ะ
นั่งเอากลับบ้านแหละ
เอากิน
กินนี่
นี่เลยเจ้า
ตรงนี้ฝนมันจะตกอะเจ้า
อันนี้กินยังไงอะคะ
เอาไม้พายตัดแบ่งสีและแค่ครอบถ้วยกันเจ้า ใช้
เอาแม่กิน
เครื่องเลยค่ะใช้โป๊กระเทียมพริกไทยน้ำอ้อยแล้วก็ช้อนตักกินนะคะ
อันนี้ค่ะทุกคนเรียกว่าขนมข้าวปั้นโบราณ วิธีกินของเขาก็คือจะใช้ไม้พายที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ยตัดแบ่งเป็น4ชิ้น แล้วก็ตักหัวไชโป๊กระเทียมเจียว แล้วก็ราดด้วยน้ำซอสแบบนี้เลย รสชาติก็จะมีความมันๆ เป็นแป้ง แล้วก็ จะได้รสชาติเค็มๆ จากทั้งซอส แล้วก็ตัวไชโป๊ด้วย ถือว่าอร่อยมากๆเลยนะทุกคน แต่ว่าเสียดายจริงๆทุกคนที่เราไม่ได้นั่งกินกันต่อ เพราะว่าฝนดันตกลงมาเสียก่อน <laughs> เรียบร้อยจ้ะ ฝนตกจ้ะ <laughs> ไหนๆก็ติดฝน เห็นหน้าไหม ไหนๆก็ติดฝนแล้ว ว้าย <laughs>
กินเวียงคำเนาะ
เออนั่นน่ะดัง
หลังจากที่รอฝนตกกันมาประมาณหนึ่งค่ะ แต่ไม่นานนะทุกคนไม่นานเลย หลังจากหยุดตกแล้วเนี่ยเมย์ก็มาเดินเล่นในบริเวณกาดกองต้ากันต่อเนาะที่นี่ก็จะมีอาหารหลากหลายมากๆ ทั้งลูกชิ้นเอยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเอยมีอะไรให้เราเลือกกินเต็มไปหมด น้ำชาก็มีเสื้อผ้าก็มีขายด้วยเหมือนกัน แต่ว่าเราต้องมามองหาสิ่งที่เราตามหากันก่อน แล้วสุดท้ายก็มาเจอค่ะ ไข่ออนเซ็นน้ำพุร้อนแจ้ซ้อน เขามีเมนูให้เลือกเยอะมาก ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ไข่น้ำแร่ที่เราตามหา
แก่ที่ราดแล้ว ถ้าไม่แช่ตู้เย็น
ไข่น้ำแร่
นี้อยู่นอกตู้เย็น ขอบคุณนะเจ้า
ขอบคุณเจ้า
โคมไฟเปิ้นงามนี่
โอกาสหน้าเชิญใหม่ ฮะ
โคมไฟ
โคมไฟงาม
เป็นเอกลักษณ์ดีเจ้าอันนี้ความคิดตัวเองนะเอามามัดใส่อันนี้
<laughs> นะฮางเนาะ
เป็นคนที่จินตนาการสูง
<laughs> นี่ไง จิ้นแดง จิ้นแดงที่ตามหา จิ้นนี่ขายอย่างใดเจ้า
ขีดละ10 15ไม้ละ10ค่ะ
ไม้ละ10จิ้นแดงเป็นหมูเนาะ
ตกลงจิ้นแดงก็ว่าจิ้นเกลือ
<laughs> จิ้นเกลือ จิ้นเกลือ
คนลำปางห้องจิ้นเกลือ
อ่า
เกลือจิ้นเค็ม
ทอดเลยทอดเลยค่ะ
เอาพอดีกัน
เอาพอดีค่ะ นี่ ร้อนๆครับร้อนๆครับ ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะภารกิจที่กาดกองต้าสำหรับวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จเราได้ทำตามเป้าหมายกันครบทั้ง3อย่างเลยแต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้ค่ะเราจะยังอยู่ที่จังหวัดลำปางกันต่อเพราะว่าเมย์ยังต้องพาทุกคนไปกิน ข้าวซอยป้าบุญเป็นข้าวซอยชื่อดังของลำปางเลยก็ว่าได้พามาทำความรู้จักแล้วก็มาดูว่าข้าวซอยที่นี่น่ากินขนาดไหนแล้วทำไมถึงได้ขึ้นชื่อขนาดนั้นไปดูกันค่ะ
อ๋อขอบคุณเจ้า อันนี้อย่างเจ้า
อันนี้ไก่บวกเนื้อ
เนื้ออ๋อไก่เนื้อ
อันนี้เนื้อ
โอเค
ที่ร้านข้าวซอยป้าบุญเนี่ยเขาก็จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อราคาไม่แพงเลยค่ะทุกคน40บาท50บาทได้ข้าวซอยมาแบบจุกๆเน้นๆเต็มถ้วยแล้วก็น่ากินมากทุกคนคือที่ร้านเขาจะใส่เป็นน้ำแกงข้าวซอยก่อนแล้วจากนั้นก็จะมีท็อปปิงด้วยกะทิ น่าจะเป็นหัวกะทิทุกคน แล้วก็โรยด้วยข้าวซอยกรอบแบบนี้เลย โอ้ น่ากินมาก
แต่เนื้อชีส ละลายหายไปเลย ก็ไม่ถึงขั้นละลายแต่ก็แบบมี texture ให้เคี้ยวแต่ไม่เหนียว
คือต้องบอกว่าอร่อยมากจริงๆค่ะทุกคน ที่เห็นกินอยู่นี่โอ้ คือเยอะมากๆด้วยเห็นไหมเต็มถ้วยอะ นี่ขนาดกินไปบ้างแล้วนะทุกคนแล้วที่เห็นแบบว่าโอ้โฮขมวดคิ้วขนาดนี้นี่ไม่ใช่อะไรเลยคือกำลังสงสัยว่าเขาทำออกมาอร่อยขนาดนี้ได้ยังไงอะแล้วไม่ไปอยู่ไหนมาทำไมถึงเพิ่งรู้จักข้าวซอยป้าบุญที่ลำปาง ทำไมถึงเพิ่งรู้จัก แล้วทั้งหมดนี้ก็คือของดีในทริปลำปางที่เมย์เอามาฝากให้กับทุกๆคนนะคะ คือลำปางเนี่ยอาจจะเป็นเมืองเล็กๆที่ช่วงกลางคืนอาจจะเงียบเหงาหน่อย แต่ว่าเมืองเนี้ยมีอะไรเยอะแยะเลยที่รอให้ทุกคนมาค้นพบ แล้วก็จะบอกว่าคาเฟ่ขึ้นใหม่ที่ลำปางก็ไม่น้อยหน้าคาเฟ่ในจังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันนะทุกคน แวะมาเที่ยวลำปางกันได้นะคะ ไม่ว่าจะตั้งใจมาหรือว่าผ่านมาเมย์เชื่อว่าชาวลำปางเนี่ยน่ารักแล้วก็ยินดีที่จะต้อนรับทุกคนอย่างอบอุ่นแน่นอนสำหรับทริปนี้ก็ปิดไปด้วยภาพการกินแบบนี้เลยอยากให้ทุกคนไปตามกันมากจริงๆค่ะสำหรับทริปการท่องเที่ยวเต็มอิ่มในจังหวัดลำปาง สำหรับวันนี้บ๊ายบาย